และนี่ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Arise Crossover มาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไรไปบ้าง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมครับ ก็เริ่มเปิดมานะครับ ผมก็ไล่ดูเคส quest ก่อนเลยนะว่ามี quest อะไรที่ยังไม่เสร็จบ้างครับผมก็จะเริ่ม อ่า ไล่ดูก่อนว่าผมจะทำอะไรนะ ผมก็จะพยายามหากุญแจนะครับ ตีให้ครบนะ เพื่อที่จะเอา อ่ากาโร่ rank N เนาะ ต่อมานะครับ ผมก็จะ อ่ามา เอ เอฟ เค นะครับ รอตีมดนะครับ เพื่อที่จะเอา relic นะครับ อ่าก็มีดันเกิดพอดีเนาะ ก็จะเป็น อ่า double dungeon นะครับ ของเกาะเคนดามะหรือเปล่า ถูกไหม ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้นะครับ ผมก็ดันไปนะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปครับ นะครับ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้ว อ้าว เน็ตหลุดนะครับ แบงค์ไปเลย ทีนี้ก็มาลงเป็นของดันของ อ่า เกาะลูฟี่ เอ้ย ไม่ใช่ เกาะอะไรวะ เกาะนารูโตะ <laughs> ครับ ก็ยาวครับ ยาวดันไปครับ ยาวครับ ยาวครับ ไปครับ ทีนี้ก็ ต่อมาครับ อยู่ดีๆนึกคึกอะไรไม่รู้นะครับ ก็มาไล่ตีพ่อซงครับ แล้วห้าวครับ ตีกันแค่สองคนสามคนครับ ดี พี เอส ก็ไม่ถึงหนึ่ง เอส พี มั้งครับ ผมก็เลยได้กินยาไปก็เฉลี่ยก็ของผมก็อยู่ที่เกือบเกือบหนึ่ง เอส พี ครับ ก็แบกมาครับ แบกเพื่อนขึ้นมานะครับ ก็ตีไปตีไปตีไปครับ ตีโคตรนานเลยครับ อ่า เรียบร้อยครับ แล้วปลุกติดด้วย เย่ โอ้โห แล้วตามมาครับ เรียบร้อยครับ เน็ตหลุดอีกแล้วครับ ตามมาครับ ก็นะครับ รอบต่อมานะครับ ก็มีคนช่วยตีเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตีสบายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้อง เอ่อ กินยานะครับ เพิ่มอยู่ดีครับ ตีไปตีไปครับ ปลุกติดแล้วครับ แต่แบบ ไอ้เหี้ยไม่รู้ตัวว่าได้แรงอิน เป็นไปได้ไงนะครับ ตอนแรกผมนึกว่า มันได้ไอ้นี่เว้ย แรง G เว้ย ที่แท้แบบรอบที่แล้วมันมี G ไง G สี่ตัวอยู่แล้ว ได้ G เฉย งง แล้วผมก็ตีครับ พอส่งอีกรอบนะครับ ตีไปเรื่อยๆครับ แต่รอบนี้แบบเหมือนจะเจอแบบ โอ้โห คน damage จัดนะครับ ตีแป๊บเดียว โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยครับ ตีแบบ โอ้โห ปรื๊ดอะ ปรื๊ด เรียบร้อยครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ปลุกติด ก็ยังไม่รู้ตัวเหมือนเดิมว่าได้ rank N แล้วนะครับ นึกว่าจะได้ rank G เออ อันนี้จะเป็นตัวที่เท่าไหร่วะ น่าจะตัวที่สี่มั้ง ก็น่าจะตัวที่สี่ ตีไปครับ ตีไปเรื่อยๆครับ ตีไปครับ ก็ไหลครับ ไหลครับ ดี พี เอส ตีไปเรื่อยๆครับ เอาไง ตีไปตีไปตีไป ก็เรียบร้อยครับ ปลุกไม่ติดนะครับ ปลุกติดปะวะ ไหลครับ ไหลครับ โอเค ไม่ติดนะครับ ผมก็ไป เอ เอฟ เค ครับ ก็ทำการ เอ เอฟ อุ๊ย อุ๊ย เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค ตีมดนะครับ เผื่อได้รีลิกเนาะ แล้วก็ในที่สุดครับ ภารกิจของเรา ในที่สุดนะครับ ดันที่ผมรอให้มันเกิดมาเนิ่นนานนะครับ ดัน Lucky Kingdom นะครับ ผมก็ตีไปครับ ยาวๆครับ ผมก็ไหลไปครับ ไหลไปครับ ก็ตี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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อ่า ทีนี้พอผมได้กุญแจมานะครับ ผมก็ทำการ อ่า นำมาคราฟนะครับผม แล้วก็มีการเน็ตไม่โหลดนะครับ ตกแมป อ่า แล้วก็ตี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 ครับ ก็ภารกิจเสร็จพอดีเนาะ ผมก็กำลังจะออกไป แต่ว่าดันเจียนมันก็เกิดแบบ เหมือนอยากให้ quest มันเสร็จอะ เออ ก็มาเกิดที่เมืองแรกพอดีเนาะ ผมก็รีบไปตีดันเลยครับ แล้วรู้อะไรไหม มันเป็นดันแรง E ครับ แล้วแบบ โห ต้องลงแบบ ยี่สิบ ตา เพื่อที่จะได้รูน สี่ก้อนครับ ผมต้องการแค่สี่ก้อนเอง ลงประมาณ สิบกว่านาทีนะครับ เพื่อที่จะได้มากุญแจนะครับ แล้วจากนั้นผมก็ไปตีครับ ตีจนเสร็จนะครับ จน quest เสร็จสิ้นเนาะ แต่ทีนี้นะครับผมก็ได้เวลาอันเหมาะควรแล้วนะครับ ผมก็กดน้ำยานะครับ รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทำการกดรับ quest รับรางวัลนะครับ เรียบร้อยครับ มาถึงตอนนี้ครับผมเพิ่งจะรู้ผมได้ rank N มา โคตรจะงงครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ แล้วกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย